Football for All EP นี้ครับจะเป็นเรื่องราวของการแข่งขันฟุตบอลถ้วยนัดชิงชนะเลิศช้าง เอฟ เอ Cup ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสามทับยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นการพบกันระหว่าง True Bangkok United และ ดี พี กาญจนบุรีครับ ซึ่งในปีนี้เนี่ยมีการจัดแข่งขันกันที่สนาม Dragon Solar Park สนามเหย้าของสโมสรราชบุรี เอฟ ซี ถือเป็นรอบชิงที่ออกมาแข่งขันที่ต่างจังหวัดในรอบหลายปีเลยทีเดียวครับ ถ้าพร้อมแล้วเราออกเดินทางกันเลย
ก็สมาชิกวันนี้
อือฮึ
ผมต่อนะครับ มีคุณทีนที่ไป Explorer มา
อืม
แล้วก็มีกัส
นี่
นะครับ แล้วก็นัด
ครับผม
ถือว่าเป็นเรื่องใหม่เหมือนกันนะ เพราะปกติฟุตบอลถ้วยนี่เขาจะชิงในกรุงเทพซะเป็นส่วนใหญ่นะครับอันนี้เราออกต่างจังหวัดมาราชบุรีก็ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพมากนัก
อ่า
ก็วันนี้ความน่าตื่นเต้นคือแบงคอกเรานี่ไม่ได้แชมป์เมเจอร์มา
เต้นกันครับ
ไม่เคยได้เลยดีกว่า ตั้งแต่เปลี่ยนชื่อมาเป็นแบงคอกนะครับ
อืม
ตอนนั้นเคยเข้าชิงเอฟเอคัพทีนึงก็ไปแพ้เชียงราย
อืม
ก็ยังไม่ได้มีการฉลองแชมป์สักทีเลย
อ่า
แล้วก็ผมว่าน่าจะเป็นเกมที่มัน
เออ
คือแบงคอกเป็นทีมใหญ่ที่ต้องการคว้าแชมป์นะครับ แต่ว่า
อืม
ทีมอย่างกาญจนบุรีเนี่ยก็เข้าชิงเนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ
เออใช่
แล้วก็น่าจะเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์วันนี้เขาไม่มีอะไรเสียนะครับแมตช์สุดท้ายเขาใส่สุดแน่
เออ
ก็หวังว่าจะเป็นเกมที่สนุกนะครับและนี่ครับผม
โอ้โห โอ้
เราอยู่ตรงสนามดราก้อนโซล่าพาร์คแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมนัดเนี่ยจะแบ่งฝั่งกันดูนะครับผมกับนัดนี่ไปเชียร์แบงคอก
อืม
ตอนแรกไม่ใช่เสื้อตัวนี้นะ เดี๋ยวทีนกับกัสนะครับจะไปเชียร์ฝั่ง
อ่า อ่า
กาญจนบุรี
ครับอ่าแล้วก็นี่ครับ
นี่
อย่างที่เอ่ออยู่คู่มาตลอดนะครับ Football For All น้ำแร่ธรรมชาติตาช้างนะครับ ต้องขอบคุณ
เออ
มากๆเลย เป็นรอบชิงนะฮะช้าง เอฟ เอ ครับนั่นเอง
โอ้โหโอ้นี่เขาหิวอยู่แล้ว
อากาศมันร้อนอากาศมันร้อนนะฮะ อากาศมันร้อนอย่างนี้ต้องเจอน้ำแร่ธรรมชาติตาช้าง
อันนี้
ก็นี่บรรยากาศหน้าสนามค่อนข้างครึกครื้นเลยทีเดียวนะครับ
เออโอเค มามา
ด้านหลังเราจะเห็นแฟนบอลทั้งสองทีมนะ ทั้งแบงคอกแล้วก็กาญจนบุรีนี่มาเชียร์กันหนาตานะครับ วันนี้เชื่อได้ว่าทั้งสองทีมนี่ตั้งเป้าถึงแชมป์แน่นอนนะครับ มาถึงในรอบชิงแล้วนะครับ ก็ไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบสนามกันหน่อย แล้วก็เดี๋ยวถ้าเจอแฟนบอลเดี๋ยวไปพูดคุยกันหน่อย
Yalla play.
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ คิดว่าเกมนี้เนี่ยเอ่อกองเชียร์ดีพีกาญจนบุรีมั่นใจไหมครับ
ตามธรรมชาตินะ ยังไงก็ต้องเชียร์ทีมตัวเอง
ครับ
ถึงซึ่งโอเคโดยพื้นฐานก็รู้อยู่แล้วว่ารองแชมป์ไทยลีกนะ แต่ก็ สู้เต็มที่แหละ ก็มีความหวังอยู่ลึกๆ จะอาศัยเกมโต้กลับ สู้ กับตัวระดับ top ๆของประเทศได้ ซึ่ง ทีมกาญจนบุรีเอง โอเคตามจริงไม่มีทีมชาติเลยนะครับ น่าจะน่าจะเป็นไปได้ ถ้าถ้าถึงถ้าถึงขั้นก็ เตะจุดโทษ อะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่แต่อย่างน้อยเป็นเกมที่สนุกแหละนะการมาถึงจุดนี้ทุกคนก็ ดีใจแล้วแหละว่ามาถึงตรงนี้ได้
คิดว่าแมตช์นี้มั่นใจไหมครับ
ไม่มั่นใจ ชื่อชั้นก็ต่างกันอยู่แล้วแต่
แต่
มีโอกาส
ก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจนิดหน่อยค่ะ ก็เราก็อาจจะมีโอกาสที่จะแบบสูสีนิดหน่อยหรือเปล่าก็
ที่นี่ก็เหมือนบ้านเราอ่ะก็ดีใกล้ๆ
บ้านพี่เมืองน้องกันก็เหมือนบ้านเรา
แต่รอบชิงก็ใส่เต็มที่อยู่แล้ว
เต็มที่ค่ะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
วันนี้เข้าชิง รู้สึกไงบ้างครับแบงคอกเข้าใกล้มากๆแล้วโอ้โหเชียร์มาตั้งนานนี่เรายังไม่ค่อยสมหวังกับรายการเมเจอร์เท่าไหร่รู้สึกไงบ้าง
น่าจะ third time lucky ครั้งที่สามพอดีเนาะ นะครับเอฟเอครับนัดชิงน่าจะได้แล้วครับ
ทายสกอร์นิดนึงครับคิดว่าเท่าไหร่ครับจบวันนี้
น่าจะ สองศูนย์ ครับ
อ่าเท่าไหร่ครับ
สามไปเลยค่ะ
สามไปเลยโอเคครับก็หวังว่าวันนี้เราจะสมหวังนะครับขอบคุณมากเลยครับผมครับ เมื่อกี้เดินไปดูบรรยากาศรอบๆนี้แฟนบอลทั้งสองทีมเลยนะครับแบงคอกกับกาญจนบุรีเนี่ย มากันค่อนข้างเยอะเลยนะครับโอ้โหก็ผมว่ามันเป็น สนามที่อยู่กึ่งกลางเนาะระหว่างกรุงเทพกับตัวของกาญจนบุรีนะครับก็เชื่อได้ว่าแต่ละทีมเดินทางกันมาไม่ได้ยากมากนะครับแล้วก็วันนี้ ต่างฝ่ายต่างหวังว่าจะเห็นทีมรักตัวเองนะครับคว้าแชมป์วันนี้นะครับก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยใกล้จะเริ่มแล้วนะครับอีกประมาณสิบนาทีนะครับเกมการแข่งขันเนี่ยเริ่มในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับแล้วก็ เชื่อได้ว่าบรรยากาศวันนี้น่าจะสนุกนะครับเพราะว่าจะเป็นเกมปิดท้ายแล้วของฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ Cup นะครับ มาดูกันว่าทีมไหนจะเป็นทีมที่สมหวังกับการแข่งขันวันนี้ครับผม เราแยกกับกัตทีและกัตทีเนี่ยไปเชียร์ฝั่งกาญจนบุรีนะฮะก็ เรามานั่งในโซน ดับเบิลยู หนึ่ง กับสองนะครับนี่เดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปก็จะเป็นโซนของสนามแล้วนะครับผม เขาลงมากันหมดแล้วเขาจะแข่งกันแล้วนะฮะ เขาประชุมทีมเขาจะเล่นกันแล้ว ตอนนี้เข้ามาอยู่ในสนามแล้วนะครับ ก็บรรยากาศนี้ ใกล้จะเริ่มแล้วแล้วก็คึกคักมากเลยนะฮะแฟนบอล บี ยู ก็มากันไม่น้อยเลยมากันเยอะนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็นแฟนบอลของ ทีมกาญจนบุรี ซึ่งก็ โอ้ เกือบแน่นโซนนู้นเหมือนกันนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่โซนของ ดี พี กาญจนบุรีนะฮะ เกมเริ่มแล้ว
โอ้ย โอ้โห โล่งๆนะยิงออก เอ้า โอ้โห
เป็นไงครับผ่านมา ยี่สิบห้า นาทีลูกเกม
ก็เกมเนี่ยเทไปที่ฝั่งแบงคอกยูไนเต็ด
อ่าเป็นฝ่ายครองบอลซะมากกว่า
อ่าเป็นส่วนใหญ่ ใช่ส่วน ดี พี กาญจนบุรีจะใช้โอกาสฉาบฉวย เรียกว่าโต้กลับดีกว่าโอกาสโต้กลับนะครับ คือไม่แน่นะ คือถ้า ดี พี กาญจนบุรียื้อไปถึงจุดโทษเนี่ย
รับเหนียวเหนียวหน่อย
เออ มีโอกาส มีโอกาสเลยนะครับ
เมื่อกี้มีแอบถามกองเชียร์กาญจนบุรีไปว่า
ใช่ อ่า
มีนักเตะคนไหนเป็นทีเด็ด
อ่าเขาเขาว่าไงบ้าง
มีต่างชาตินะ เบอร์เก้า
เก้า
กองหน้า
ยังไม่มีสกอร์เลยครับ เหลือไม่ถึงห้านาทีแล้ว บรรยากาศเกม รูปเกมยังอึดอัด แต่ว่าบรรยากาศสนามวันนี้สวยมากนะ แดดเริ่มลงแล้ว แล้วก็ท้องฟ้าอะไรเป็นสีส้ม ดูกันต่อครับเหลือประมาณสามนาที โอ้โห น่าจะมีคนเครียดกว่าผม ข้างข้างหลังนี่
สองอ่ะปกติแล้วอ่ะ
อ่าอ่า อ่า
จะต้องมีตัวอดีตทีมชาติอยู่บ้างที่เป็นแบบ มีความเก๋าใช่อยู่ทุกทีมเป็นปกติมาก
ตัวเก่าอะ
อย่างยุคนึงอาทิตย์สุนทรพิสุทธิ์ชาวนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ ไอ้ดีพีวันนี้ไม่มีเลยและแล้วแต่แต่ก็คิดว่ารู้สึกว่าอันนี้ ยอมรับสัตย์จริงเลยว่าแบบไม่ได้ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวแบบนักเตะใดๆเลย แต่รู้สึกว่าเขาเอาเอาความสดมามาบี้แดนกลางปะแล้วพยายามบีบให้แบบ เกมแม่งเหลือพื้นที่ให้ให้น้อยอ่ะ
วันนี้รู้เลยว่าเล่นด้วยความกดดันอีกแล้ว แบงคอกถ้าเล่นด้วยความกดดันคือเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับ แล้วก็วันนี้ชัดเจนมากๆว่าลูกมันแบบไม่ได้มีอะไรก็ผิดพลาดง่ายๆอะไรเงี้ยหรือว่าจังหวะที่น่าจะได้ก็ออกไปได้งั้น แล้วไม่ใช่อะไรจะโดนหลายลูกเหมือนกันนะฮะ วันนี้ถือว่าโชคดีด้วยที่ไม่เสียประตูเนี่ย
อ่าเป็นไงครึ่งหลัง
อ่า
เราย้ายที่แล้วเปลี่ยนมุม
ใช่ ติดขอบสนามเลย
อ่า นี่ โอ้โห
เข้ามาครึ่งหลังแล้วนะครับ ก็บิวบุกต่อเนื่อง แต่ว่าก็ยังไม่ได้ประตูนะครับ
เรียบร้อย นาทีที่ หกสิบห้า
อ่า พลิกล็อกนะครับตอนนี้ทีม ดีพีกาญจนบุรี
ดีพีกาญจนบุรี ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์
ใช่ครับ
จากลูกโหม่งของกองหน้าหมายเลขเก้าที่เมื่อกี้พี่เขาบอกกันนะ
อ่ากองหน้าคนเมื่อกี้เลย กองเชียร์เนี่ย
ริคาโดเปเรส
อ่าริคาโดเปเรส
อ่า กองเชียร์ตอนนี้กำลังฮึกเหิมเลย
เชียร์คือชู ไม่น่าเชื่อครับ
เกินความคาดหมาย
จริงๆ ฝั่งนู้นนี่คือโอ้โห คนเยอะมากแล้วก็เฮลั่นเลยเมื่อกี้ ดูนะ ที่เห็นตรงนั้นก็คือกองเชียร์กาญจนบุรีทั้งหมดเลย
จุดโทษ
เป็นจุดโทษนะครับ ใบแดงด้วย
ใบแดงด้วย
ใบแดงด้วยฮะ
Yes วันเดอร์หลุย
ไม่น่ามีใคร แบบว่าอยากยื้อไปถึงจุดโทษมันออกได้สองหน้าใช่มันเหนื่อยฮะ
เหนื่อยนะ จริงนะ
เกมเดือดมากก่อนหน้านี้เนี่ย มีใบเหลืองใบแดงนะครับ
อ่าตอนนี้ที่สำคัญคือการเหลือแค่สิบคนเหลือผู้เล่นแค่สิบคน
ใช่
กับอีกสิบกว่านาทีที่เหลือสิบห้านาที
ใช่ครับ ประมาณสิบห้านาที ดีพีกาญจนบุรีจะยื้อไปได้ไหมเดี๋ยวเรารอดูกัน ทางฝั่งนู้นเนี่ยเขาก็น่าจะ
โหมแน่
เออโหแน่
บียูน่าจะโหมมาแน่
ส่วนฝั่งพี่ต่อกับพี่นัทเนี่ยก็น่าจะลุ้นกันเดือดเหมือนกันนะ
อ่า
ฝั่งนั้นก็กดดันไม่แพ้กันนะครับเดี๋ยวเราไปดูเกมกันดีกว่า
สวย เฮ้ย โอเคครับก็สุดท้ายแบงคอกเจาะไม่เข้าครับ จบเกมด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องวัดด้วยกันดวลจุดโทษนะครับ ซึ่งเป็นของแสลงของทีม บี ยู มาเนิ่นนานอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวรอดูกันว่าค่ำคืนนี้ บี ยู จะสามารถล้างอาถรรพ์ในการยิงจุดโทษ แล้วก็คว้าแชมป์ได้หรือไม่ครับ
ก็จะเอาชนะในการดวลจุดโทษดราก้อน
ที่สามทับสิบสี่ได้แก่
การแข่งขันก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สุดท้ายเป็นทีม True Bangkok United ที่สามารถล้างอาถรรพ์คว้าแชมป์เมเจอร์แรกนับตั้งแต่มีการเปลี่ยนชื่อสโมสรในปี สองพันเก้า ตัวผมเองก็ขอแสดงความยินดีกับสโมสรและแฟนบอลทุกๆคนด้วยนะครับ ที่รอคอยความสำเร็จนี้มาอย่างยาวนาน สำหรับผมในฐานะแฟนบอลไทยแล้วครับ ผมว่าแค่ตำแหน่งแชมป์ลีกหรือว่าฟุตบอลถ้วยมีการสลับสับเปลี่ยนกันในทุกๆปี ก็ถือว่าเป็นสีสันของวงการฟุตบอลไทยครับสำหรับคำถามประจำ อี พี นี้ครับ เราอยากถามความเห็นคุณว่า อยากให้รอบชิงชนะเลิศของการแข่งขันช้าง เอฟ เอ Cup ในฤดูกาลหน้า จัดแข่งขันกันที่สนามอะไร พร้อมกับบอกเหตุผล สามารถเข้าไปร่วมสนุกกันได้ในโพสต์คลิปรายการ Football for All อี พี นี้ในช่องทางของ Facebook Page Ari Football ครับ เราจะสุ่มผู้โชคดี สอง ท่านที่ทำตามกติกาได้ถูกต้อง รับของรางวัลจากทางน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างท่านละหนึ่งรางวัล และนี่คือรายการ Football for All ในตอนนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ